เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาพวกเราไปให้กำลังใจหญิงสาวรายหนึ่งที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะคะ ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากทีเดียวกำลังรอคอยความหวัง แล้วรอคอยโอกาสสุดท้ายของชีวิตที่จะต่อสู้กับเจ้ามะเร็งรายที่ว่านี้ เธอจะได้พบกับแสงสว่างความหวังที่เธอรอคอยหรือไม่ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้เดินทางมาสัมผัสชีวิตรุ่งนภาผู้อาภัพที่จังหวัดนครสวรรค์เริ่มแรกเดิมทีรุ่งนภามีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นบาปซ้ำกรรมซัดรุ่งนภามารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองตรวจพบมะเร็งเต้านมที่หยุดชะงักทุกอย่างไม่สามารถออกไปขายอะไรได้เลยต้องตกหนักที่แม่สามีที่แก่ชราคอยขายผักและหุงหาอาหารเป็นภาระให้แก่ตน
งานก่อสร้างแล้วก็ช่วยใส่ผัก ใส่ผักเสร็จปั๊บเขาก็ไปทำงานก่อสร้างแล้วแต่มีก็กินไม่มีก็ต้องช่วยกันไปเหนื่อยค่ะท้อทำคนเดียวเนาะ
อ๋อ อ๋อ ท้อใช่ไหมคะอืม
นั่นก็เหนื่อยชีวิตมันก็ดิ้นรนกันไปอย่างนี้เนี่ย
อืม
มีมั่ง
ด้วยความเวทนาของชีวิตรุ่งนภาจึงมีผู้มากด้วยน้ำใจสายบุญอย่างพี่แหม่มนันทวันชยาภาจิตประพันธ์ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชีวิตของรุ่งนภาได้มอบของอุปโภคบริโภครวมถึงยาสมุนไพรเอ็มเฮิร์บเพื่อดูแลโรคมะเร็งที่เป็นอยู่และเหมาสวนผักที่ทางแม่สามีรุ่งนภาได้ขายในวันนั้นแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในระแวกนั้นอีกต่อด้วย
ค่ะเป็นกำลังใจให้เนาะ
ค่ะ
วันนี้เราต้องสู้นะ
ค่ะ
สัญญากับพี่แหม่มแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะ
สัญญาค่ะ
สัญญานะ
ว่าหนูจะดูแลตัวเอง
โอเคดูแลตัวเองเพื่อที่เราจะได้ดูแลคุณแม่ไว้ตอบแทนบุญคุณคุณแม่เนาะแล้วก็ดูแลคุณพ่อแล้วก็ลูกเราที่สำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นลูกที่ยิ่งใหญ่เนาะ
เป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ยามทุกข์เข็ญเป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ยามทุกข์เข็ญเปรียบดั่งเทวดาเดินดินคลายลำเค็ญ ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งให้สุขใจ เป็นอีกหนึ่งรอยยิ้มดีๆในอีกมุมของสังคม ความหวังที่พึ่งของผู้ป่วยโรคมะเร็ง น้อยคนนักที่จะรู้ น้อยคนนักจะเข้าถึง ถ้าไม่ทำด้วยหัวใจ ก็คงไม่มีโครงการดีๆ อย่างพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ